ตัวอาจารย์เองคิดว่าน่าจะเป็นไม้สุดท้ายที่ฝ่ายค้านเนี่ยสามารถเล่นแบบ in game หมัดเด็ดไม้นี้คือเด็ดหัวนายกและสอยนั่งล้าน10นั่งล้าน
สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Poll Talk by สวนดุสิตโพลนะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจค่ะโดยในวันนี้นะคะอยู่กันกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เอกอนงค์ศรีสำอางค่ะอาจารย์จากโรงเรียนกฎหมายและการเมืองมหาวิทยาลัยสวนดุสิตสวัสดีค่ะอาจารย์เอก
สวัสดีค่ะ
ติดตามข่าวการเมืองช่วงนี้มีอะไรร้อนๆบ้างไหมคะ
โอ้มีหลายประเด็นเลยนะคะช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพืชผักใบเขียวโดยเฉพาะเรื่องของการสูตรคำนวณที่เพิ่งมีออกมาไม่นานนี้
500 100
ยิ่ง เป็นเรื่องค่อนข้างร้อนแรง
ก่อนที่จะไปถึงเรื่องเหล่านั้นวันนี้เราก็มาอีกเรื่องหนึ่งที่ร้อนแรงไม่แพ้กันเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะค่ะสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนจำนวนทั้งสิ้น
ค่ะ ค่ะยินดี
1,021 คนค่ะสำรวจระหว่างวันที่ 4-7 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมานะคะผลโพลข้อแรกนะคะประชาชนส่วนใหญ่ก็บอกว่าถึงเวลาแล้วนะคะที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจค่ะสูงถึง83%เลยนะคะโดยสนใจติดตามการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่กำลังจะมีขึ้นสูงถึง71%ด้วยการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยจริงๆมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
การอภิปรายเนี่ยนะคะมันค่อนข้างมีทั้งประโยชน์และทั้งด้านลบฝ่ายรัฐบาลเองก็มีประโยชน์ในการที่จะได้อธิบายในสิ่งที่ตัวเองกระทำนะคะไม่ว่าเป็นในเรื่องของนโยบายทางด้านการบริหารมีการได้ defend ตัวเองให้พรรคฝ่ายค้านและก็ให้ประชาชนได้รับทราบถึงเจตนารมณ์ในการบริหารงานส่วนฝ่ายค้านเองก็เป็นประโยชน์ในเรื่องของการทวงดุลอำนาจตั้งกระทู้ถามท้วงติงเพื่อตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอันนี้เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตย
จะเห็นว่าช่วงนี้คนสนใจเรื่องของการเมืองมากขึ้นคิดว่าเป็นเพราะอะไรคะ
ถ้ามองย้อนหลังตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยประชาชนคนไทยให้ความสนใจในการฟังอภิปรายค่อนข้างมากจะเห็นได้ว่าเมื่อรอบที่แล้วเรามีการเลือกตั้งท้องถิ่นเนาะคนก็ไปใช้สิทธิ์กันเยอะอันนี้ค่ะเป็นจุดที่เห็นนัยสำคัญได้ชัดเจนเลยว่าคนให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องการเมืองการปกครองมากขึ้น
เรื่องที่ประชาชนอยากจะรู้จากการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะอันดับหนึ่งค่ะเรื่องของผลงานของรัฐบาลในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจอาจารย์คิดว่าทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเตรียมไม้เด็ดอะไรบ้างที่จะมาอภิปรายกันในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้
ตัวอาจารย์เองคิดว่าน่าจะเป็นไม้สุดท้ายที่ฝ่ายค้านเนี่ยสามารถเล่นแบบ in game ก็คือสามารถเล่นตามระบบรัฐสภาได้เนาะหมัดเด็ดไม้นี้คือเด็ดหัวนายกและสอยนั่งล้าน10นั่งล้านตรงนี้ค่ะจริงๆอาจารย์มองว่าเป็นจุดที่เหมือนหัวเลี้ยวหัวต่อเลยนะที่ฝ่ายค้านจะมีโอกาส discredit รัฐบาล
ไปกันที่โพลข้อถัดไปนะคะสิ่งที่ประชาชนอยากเห็นจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะอันดับหนึ่งค่ะคือเนื้อหาที่นำมาอภิปรายต้องไม่ซ้ำแล้วก็ต้องค้านอย่างมีเหตุผลมีหลักฐานด้วยส่วนสิ่งที่ไม่อยากเห็นค่ะอันดับหนึ่งค่ะเรื่องของการโต้เถียงการทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็การประท้วงบ่อยครั้ง
ค่ะ ค่ะ
จากอดีตที่ผ่านมาค่ะ อาจารย์มองว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมีอะไรพัฒนาบ้างไหมคะ
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ยมันพัฒนาค่อนข้างมาก เนื่องจากว่าเราเป็นสังคมยุคโลกของข้อมูลทางด้านการสื่อสาร การหาข้อมูลมา support ต่างๆ ประเด็นต่างๆเนี่ยสามารถหาได้ทั้งข้อมูลด้านบวกด้านลบ 4 ปีที่ผ่านมาจนถึงณวันนี้หรืออาทิตย์หน้าเนี่ยก็น่าจะมีเรื่องซ้ำอยู่ มันเป็นประเด็นที่ว่า 1. เรื่องซ้ำนั้นไม่ถูกการแก้ไข 2. ตอกหมุดยิ่งตอกเข้าไปก็ยิ่งจม รัฐสภาของเราในปัจจุบันเนี่ยมีคน 2 gen gen หนึ่งก็คือ gen มีอายุหน่อย gen หนึ่งก็ gen เป็นพวกวัยกลางหรือมีอายุน้อยเพราะนั้นเนี่ยการยับยั้งชั่งใจในเรื่องของอารมณ์ก็จะมีความแตกต่างกัน อันนี้เป็นเรื่องของจิตวิทยาล้วนๆ เพราะนั้นใครสามารถมีสติได้มากกว่ากัน ก็น่าจะถือว่ามีชัย
ผลโพลข้อถัดไปนะคะเรื่องของการยุบสภาค่ะ ประชาชนนะคะก็มองว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่กำลังจะมีขึ้นนี้นะคะ อาจจะมีผลทำให้เกิดการยุบสภาได้ประมาณ46%ส่วนคนอีก35%บอกว่าไม่มีผลหรอกค่ะ โดยรัฐมนตรีที่ควรจะถูกยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจมากที่สุดอันดับหนึ่งค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะนายกรัฐมนตรี ส่วนรองลงมาก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะรองนายกรัฐมนตรี แล้วก็อันดับ3ค่ะคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้จะเป็นครั้งที่4นะคะใครที่ถูกอภิปรายมากที่สุดคะแบบนี้
ค่ะ เป็นเรื่องปกติในการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ต้องหยิบยกท่านนายกรัฐมนตรีมาเป็นท่านแรกเหมือนที่ท่านนายแพทย์ชลน่านบอกว่าถ้าเด็ดต้องเด็ดหัวก่อนหางก็จะล้มตามไปด้วยท่านอนุทินเนี่ยโดนอภิปรายไม่วางใจคืออาจจะเป็นจังหวะของสถานการณ์หรืออาจจะเป็นจังหวะชีวิตของท่านด้วย <laughs> ไม่ว่าจะเป็นประเด็นโควิดก็ตามหรือไม่ว่าจะเป็นประเด็นของกัญชาที่มีการปลดล็อกแล้วมีผลกระทบตามมาเป็นโดมิโนเขาทำตามคำพูดได้แต่ผลที่ตามมาเป็นสิ่งที่เรียกว่าไม่ได้คิดไหมไม่น่าจะใช่แต่ไม่ได้พูดมากกว่า
การอภิปรายไม่ไว้วางใจค่ะจริงไหมคะที่หลายฝ่ายมองว่าฝ่ายค้านนะคะอภิปรายไม่ไว้วางใจทีไรซักฟอกยังไงก็น็อกไม่ได้
จริงค่ะเชื่อ 100% ถ้าน็อกได้แล้วใครจะมาทำแทนมีคนขึ้นมาเสียบแทนก็ไม่สามารถบริหารได้เสมอตัวหรืออาจจะโดนเหมือนที่รัฐบาลนี้โดนเช่นเดียวกัน
วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณอาจารย์เอกเป็นอย่างมากนะคะที่มาพูดคุยกับเราขอบคุณนะคะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วงต่อไปพบกับ Insight Poll จากสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ คนต่างจังหวัดมองว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้น่าจะมีผลทำให้เกิดการยุบสภาค่ะส่วนคนกรุงเทพและปริมณฑลและกลุ่มที่มีการศึกษาสูงกว่าปริญญาตรีขึ้นไปมองว่าไม่น่าจะส่งผลเหตุที่เป็นเช่นนี้นะคะก็อาจเป็นไปได้ว่าจากศึกซักฟอก3ครั้งที่ผ่านมาเสียงส่วนใหญ่ยังคงยกมือไว้วางใจคณะรัฐมนตรีกลุ่มนี้จึงมองว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้น่าจะไม่มีผลอะไรเช่นเดียวกันค่ะทุกท่านสามารถรับชมรายการโพลทอล์กได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานทุกคนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ